พระเอกรีบซิ่งมาจนถึงอันกกแล้วรีบวิ่งไปหานางเอกที่บ้านหวังว่าจะไปทันปาร์ตี้แต่ก็ไม่ทันเจ้าหมาน้อยเห่าอยู่ข้างหน้าต่างนางเอกเห็นเขามายืนรออยู่หน้าบ้านจึงลงไปหาเห็นเขาเหงื่อเต็มตัวก็ชวนคุยเรื่องจ็อกกิ้งตอนเช้าพระเอกบอกตัวเองมีปัญหาเรื่องการนอนจึงลุกออกมาวิ่งทุกเช้ากลับกันกับนางเอกเธอคิดว่าแค่ตื่นแต่ไก่ขันยังยากจะให้ออกวิ่งตอนเช้าคงทำไม่ได้แต่รุ่งขึ้นอีกวันนางเอกออกวิ่งตามหลังพระเอกมาแล้วบอกกับเขาว่าจะเริ่มออกกำลังกายบ้างแล้วพระเอกวางแผนเส้นทางการวิ่งเพื่อให้เหมาะกับมือใหม่อย่างนางเอกส่วนนางเอกวิ่งเสร็จก็กลับไปนอนแต่ก็นอนไม่หลับจนต้องหาโซจูมากงรุ่งขึ้นอีกวันก็ยังงัดตัวเองออกจากเตียงมาวิ่งได้อีกพระเอกเห็นเธอตั้งใจจริงจึงนัดให้มาเจอกันที่หน้าห้องสมุดแล้ววิ่งไปตามเส้นทางที่วางไว้เป็นเพราะเช้าเกินไปจึงแนะให้วิ่งระยะทางสั้นๆก่อนนางเอกบอกคุณบรรณรักษ์ไม่ต้องปรับเส้นทางวิ่งตามเธอก็ได้พระเอกบอกตนชื่อแดบอมแล้วขอให้ต่อจากนี้เรียกชื่อของตนแทนคุณย่าคิมบมมาหานางเอกเพื่อจะขอให้ไปเที่ยวเป็นเพื่อนหลานสาวที่ผ่านมาคิมบมเจอแต่เรื่องร้ายๆจึงอยากให้ได้พักผ่อนสบายใจบ้างจียองเห็นที่คอพระเอกมีทรายติดอยู่ก็ช่วยหยิบออกให้พระเอกตกใจจียองเลยประชดว่ามือเธอไม่ได้เปื้อนขี้ไม่ต้องทำสะดิดสะดิ้งขนาดนั้นก็ได้จียองเห็นนางเอกวนเวียนอยู่หน้าประตูห้องสมุดมองไปที่รองเท้าของเธอก็เห็นมีทรายติดอยู่พระเอกกำลังขนของจะไปเก็บเห็นนางเอกก็รู้ว่ามารอจึงจะชวนไปกินข้าวเย็นด้วยกันจู่ๆนางเอกก็บอกว่าจะไปดูหนังพระเอกงงนางเอกเขินนิดๆที่เป็นคนชวนหนุ่มดูหนังครั้งแรกพระเอกเข้าใจความหมายจึงตอบตกลงนางเอกดีใจเพราะความจริงเธอซื้อตั๋วหนังไว้แล้วคิมบอมกับแจฮุนมาที่ห้องสมุดเจอนางเอกก็ถามว่าเมื่อเช้าย่ามาหาทำไมนางเอกว่าคนรู้จักของย่ามีบ้านอยู่ที่ดงชอนจึงชวนให้ไปเที่ยวเล่นย่าเลยขอให้พาคิมบอมไปเที่ยวแจฮุนได้ยินก็ขอตามไปด้วยทันทีแล้ววิ่งไปชวนพระเอกแจฮุน search หาที่เที่ยวพบว่าที่นั่นมีลำห้วยน่าลงเล่นคิมบอมแซวว่ายังไม่ได้ไปก็เหอะซะแล้วนางเอกขอตัวแยกจากทั้งสองคนเพราะว่ามีนัดคิมบอมรู้แกวจึงรีบพาแจฮุนปลีกตัวกลับก่อนฝ่ายพระเอกก็กำลังจะกลับจียองชวนไปกินข้าวแต่เขาบอกว่ามีนัดแล้วจียองเหยียบเท้าพระเอกแล้วถามว่าเจ็บไหมตอนนี้เธอก็เริ่มเจ็บเพราะเขาแล้วเช่นกัน จียองมองดูพระเอกเดินไปกับนางเอกก็น่าเศร้ารถดันมาสตาร์ทไม่ติดพอดีจึงโทรเรียกซองมินมาจ้ำแบตให้จู่ๆก็ปล่อยโฮซบอกซองมินด้วยความสมเพชตัวเองซองมินงงเป็นไก่ตาแตกที่จู่ๆเธอก็ร้องไห้ออกมาแบบนี้ นางเอกกับพระเอกต่อแถวรอเข้าโรงหนัง พอยื่นตั๋วในมือให้เจ้าหน้าที่ พบว่าวันที่จองไว้คือสัปดาห์หน้า นางเอกขอโทษพระเอกที่จำวันผิด พระเอกเลยชวนเธอไปกินไก่กับเบียร์ตามที่ตั้งใจไว้ แล้วให้เธอเลือก3ร้านที่ตนเองหาข้อมูลมา นางเอกเลือกร้านที่3ซึ่งมีเบียร์ขึ้นชื่อ พระเอกบอกร้านห่างจากที่นี่10นาที แล้วเริ่มวิ่งไป เธอจึงวิ่งตามอย่างสนุกสนาน นางเอกบอกเบียร์ที่นี่รสชาติดีจริงๆ แถมยังเข้ากับไก่สุดๆ พระเอกเอาวารสารตีพิมพ์บทความที่นางเอกเขียนบทสัมภาษณ์อันกกในวัยเยาว์มาให้ นางเอกบอกเขาว่าอย่าอ่านบทความของเธอเลย เพราะเกรงว่าจะเขียนไม่ดี แต่พระเอกก็ซื้ออีกเล่มหนึ่งไว้แล้ว จู่ๆมีคุณลุงเดินสะดุดล้มลงด้านหลังพระเอก แล้วโทษว่าเขาขวางทาง นางเอกรู้สึกไม่พอใจกำลังจะเถียง พระเอกห้ามไว้แล้วรีบพยุงลุงคนนั้นลุกขึ้น เขาโวยวายให้ระวังแล้วเดินเข้าร้านไป จียองหยุดร้องไห้และกล่าวขอบใจซองมิน เวลานี้เธอก็มีเขาแค่เพียงคนเดียว ซองมินแปลกใจที่แม่เสือจียอง จู่ๆก็มาร้องไห้อุ๋งอิงแบบนี้ ถามสาเหตุก็ไม่ยอมบอก แต่ก็ดีใจที่เธอคิดถึงตนเป็นคนแรก นางเอกกับพระเอกกินเสร็จกำลังจะมาจ่ายเงิน เจ้าของร้านบอกว่าคุณลุงคนที่ล้มหน้าร้านจ่ายให้แล้ว นางเอกถามพระเอกว่าจากเรื่องเมื่อกี้เขาไม่รู้สึกโกรธเลยเหรอ ตั้งแต่รู้จักกันเธอไม่เคยเห็นเขาโมโหเลยสักครั้ง พระเอกบอกทุกครั้งเขาจะท่องว่ามันก็เกิดขึ้นได้แหละ พยายามคิดแบบนี้เพื่อที่เราจะอยู่ต่อไปได้ นางเอกเลยรู้สึกทึ่งในตัวเขา แล้วชวนพระเอกเล่นเกมถามร้อยตอบร้อย คำถามแรกคือผลไม้ที่ชอบ พอลงจากรถก็ยังเล่นเกมกันไม่จบ คำถามสุดท้ายของนางเอกคือชอบฤดูอะไรที่สุด พระเอกบอกว่าชอบยอรึม ซึ่งพ้องเสียงกับชื่อนางเอก ทำเอาเธออึ้งไปเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาหมายถึงฤดูร้อน นางเอกขอถามคำถามสุดท้ายจริงๆ ว่าทำไมตอนแรกที่พบกัน เขาถึงไม่พูดกับเธอ พระเอกตอบว่าตนมีปัญหาในการคุยกับคนแปลกหน้า นางเอกดีใจที่ตอนนี้เขาพูดกับเธอมากขึ้น แสดงว่าคุ้นเคยกันแล้ว พระเอกเลยแสร้งทำเป็นเจ็บคอ พอไปถึงหน้าบ้านนางเอก มีคนเขียนคำว่าแกเป็นคนฆ่าซอนอาอยู่ที่ประตู พระเอกเห็นแล้วก็วิ่งกลับไปทันที เขาควบคุมตนเองไม่ได้และรู้สึกสับสน จึงวิ่งต่อไปจนถึงบ้าน และรีบกินยาสงบสติอารมณ์ ภาพเหตุการณ์ร้ายๆในวัยเด็กปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในวันนั้นพระเอกกลับคำให้การเรื่องพ่อ สายสืบถามสาเหตุ แล้วบอกว่าความจริงพระเอกก็ดีใจที่พี่สาวตายไปใช่ไหม เพราะเขาเองก็เกลียดพี่สาว พระเอกปฏิเสธเสียงดังลั่น รุ่งเช้าเถ้าแก่แบมาที่ตึกแล้วโวยวายว่าซอนอาถูกพ่อฆ่าตายไปแล้วยังจะมีคนพ่นสีแบบนี้อีกตนไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับครอบครัวนี้ถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซองมินบอกให้พ่อระวังคำพูดแต่เถ้าแก่แบไม่หยุดกล่าวโทษพระเอกที่ตนอุตส่าห์สงสารนางเอกได้ยินก็แย้งว่าพระเอกก็เป็นเหยื่อที่ได้รับผลกระทบแรงสุดจากเรื่องนี้เถ้าแก่แบหัวร้อนไม่เลิกบอกตนต่างหากที่เป็นเหยื่อมูซอนรีบบอกว่าจะเอากล้องวงจรปิดมาติดตรงนี้แล้วมอบนามบัตรให้นางเอกไว้เผื่อมีปัญหาก็ให้โทรหาตน อาจารย์พระเอกได้รับโทรศัพท์จากนักข่าวและตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตกำลังวิจารณ์กันว่าเขาใช้เงินฉกไอเดียคนอื่นมาเป็นของตนเองเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยโทรหาจียองเพื่อให้พระเอกมาอธิบายกับคณะกรรมการสอบสวนด้วยตนเองหากอาจารย์มีความผิดก็จะถูกแบนจากวงการวิชาการและพระเอกก็จะโดนหางเลขไปด้วยจียองเห็นนางเอกมาที่ห้องสมุดก็ถามว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพระเอกคิมบมกับแจฮุนซื้อของกินเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วพากันมาที่บ้านแจฮุนเพื่อจัดของคิมบมรู้ว่าครูประจำชั้นเป็นอาแท้ๆของเขาแจฮุนจึงเล่าว่าพ่อกับแม่ซื้อบ้านหลังนี้ไว้แล้วให้อาจับตาดูตนจู่ๆอาแจฮุนพาอาจารย์ฝรั่งมาที่บ้านเห็นหลานชายมากับคิมบมก็เรียกเขาไปด่าจียองมาหาพระเอกที่บ้านเห็นสภาพก็บอกให้ลุกไปหาหมอพระเอกไม่ไหวบอกไหวเธอจึงลากเขาไปโรงพยาบาลอาแจฮุนมาฆ่าโทษคิมบมว่าห้ามมายุ่งกับแจฮุนอีกแต่ความจริงแล้วแจฮุนเป็นฝ่ายตามคิมบมเองแถมยังไม่กลัวว่าอาจจะไปฟ้องพ่ออีกด้วยก่อนจากคิมบมบอกอาจารย์ฝรั่งว่าอาแจฮุนแย่มากอาจารย์ฝรั่งเห็นด้วยเพราะได้ยินที่เธอพูดหมดแล้วจียองพาพระเอกมาฉีดยาหมอบอกอาการเขาตอนนี้น่าเป็นห่วงพระเอกเข้าใจว่าตนเองลืมเรื่องร้ายๆได้แล้วแต่ความทรงจำนั้นยังฝังอยู่ตอนนี้หากเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยให้ทำตามใจอย่าไปขัด ที่แท้กึนโฮลูกชายชางซูคือมือมืดที่เขียนบนประตูสโมสรบิลเลียดเขาเป็นออทิสติกที่มีความจำฝังใจกับเรื่องที่ซอนอาถูกฆ่าจึงคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยๆขากลับบ้านพระเอกระบายกับจียองว่าไม่ชอบพี่สาวเพราะมักโดนพ่อเอาไปเปรียบเทียบกับพี่สาวจะถูกด่าประจำจียองมาหานางเอกเพราะเรื่องพระเอกเธอโทษว่าทั้งหมดก็เพราะนางเอกมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นสถานที่พระเอกเห็นแล้วทรมานใจทุกวันนี้เขาก็ยังคิดว่าตนเองเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวต้องตายไหนจะเรื่องที่เขาทำเพราะอยากช่วยนางเอกยอมขายวิทยานิพนธ์ของตนเองเพื่อนำเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลของคิมบมทำให้อาจารย์ที่ช่วยจ่ายเงินให้ต้องโดนสอบสวนหากพระเอกไม่ไปโซทุกอย่างจะพังหมดเธอไม่สนว่านางเอกจะชอบพระเอกจริงๆหรือแค่กิ๊กกันในช่วงหน้าร้อนแต่เธอเกลียดที่เห็นอาการของพระเอกแย่ลงทุกวันเพราะนางเอกหากเธอไม่ไปจากที่นี่ก็ช่วยพูดให้พระเอกไปโซที นางเอกเศร้าและโทษตัวเองว่าพระเอกเป็นแบบนี้เพราะเธอ พอออกไปเดินเล่นก็เห็นพระเอกนั่งอยู่คนเดียวริมหาด ที่หน้าสถานีรถไฟ คิมบอมบอกให้นางเอกไม่ต้องรอแจฮุนแล้ว เพราะเขาคงจะตื่นสาย แต่นางเอกขอรออีกสักหน่อย ไม่ทันขาดคำ แจฮุนวิ่งมากับพระเอก คิมบอมรู้ทันว่าที่จริงแล้วนางเอกรอพระเอกต่างหาก พอไปถึงก็รีบวิ่งขึ้นรถไฟ นางเอกไม่คิดว่าพระเอกจะมาด้วย แต่โดนคิมบอมแซวว่าไม่รู้จริงดิ พอมาถึงที่หมายพระเอกบอกต้องเดินไปอีก 35 นาที จึงจะถึงบ้านพัก จู่ๆแจฮุนนึกขึ้นได้ว่าตอนมามีกระเป๋าเดินทางมา2ใบ ตอนนี้เหลือใบเดียว จึงวิ่งตามรถเมล์ไป แต่ก็ตามไม่ทัน เลยโทรไปหาบริษัทขนส่ง ได้ความว่าจะเอามาให้พรุ่งนี้ แต่ของกินที่เตรียมมาดันอยู่ในกระเป๋าใบนั้นทั้งหมด นางเอกเตรียมรามยอนมา ส่วนพระเอกก็นำแอปเปิลติดตัวมาด้วย คิมบอมมีความคิดอย่างหนึ่ง คือไปรับจ้างเก็บลูกพีชแลกข้าว ลุงเจ้าของสวนดีใจที่มีคนมาช่วยเก็บก่อนจะมีพายุเข้า แล้วบอกวันนี้จะเลี้ยงไก่พื้นเมือง ทุกคนดีใจที่คืนนี้รอดแล้ว ทั้ง4คนมาเล่นน้ำในลำห้วย แข่งกันดำน้ำอย่างสนุกสนาน แจฮุนพกอูคูเลเล่มาด้วย จึงร้องเพลงให้ทุกคนฟัง พระเอกล้างลูกพีชที่เก็บได้ แจกจ่ายให้ทุกคนกินอย่างมีความสุข ซองมินแต่งหล่อมาพาจียองไปเลี้ยงข้าวปลอบใจที่เธอปี่แตกวันก่อน เขามีความสุขที่ได้พาสาวที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ริมทะเล จียองรู้สึกแปลกที่วันนี้ซองมินดีดผิดปกติ เมนูไก่พื้นเมืองที่คุณลุงเจ้าของสวนบอกจะเลี้ยง ความจริงแล้วก็คือไก่ตัวเป็นๆ เพราะไม่มีใครอยากเปิดประสบการณ์ฆ่าไก่ แจฮุนจึงชวนทุกคนเป่ายิงฉุบ แต่สุดท้ายก็จบลงที่รามยอนฝีมือแจฮุน บริษัทขนส่งโทรมาบอกว่ากำลังจะเอากระเป๋ามาคืน แจฮุนจึงชวนคิมบอมออกไปด้วยกัน เขาดีใจที่ได้อยู่กับคิมบอม2คน และมีความสุขมากขึ้นตั้งแต่ได้รู้จักกับเธอ ตอนไปอเมริกาใหม่ๆ แจฮุนอยู่ป.6 พูดภาษาอังกฤษไม่ได้จึงเอาแต่เงียบ ต่อมาพอเริ่มพูดได้แต่ก็มีสำเนียงแตกต่าง จึงโดนเพื่อนล้อว่าเด็กเอเชีย นานๆเข้าก็รู้สึกไม่พอใจ จึงชกหน้าคนที่ล้อเลียน พ่อกับแม่รู้สึกอายจึงส่งกลับเกาหลี ความจริงแล้วพ่อแม่ฉลาดขั้นเทพ เป็นถึงศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา แต่กลับไม่เข้าใจลูกชายอย่างเขาเลยสักนิด ซองมินชวนจียองมากินข้าววันนี้ เพราะต้องการสารภาพรัก ยังไม่ทันได้พูด จียองก็ขอร้องให้เขาไล่นางเอก ออกไปจากตึกสโมสรบิลเลียด ลาออกจากงานมาลอยชายที่นี่ มีชีวิตเรื่อยเฉื่อย ไร้ความรับผิดชอบ นางเอกเหลวไหลคนเดียวยังพอว่า แต่พาคนอื่นเหลวไหลไปด้วย ตอนนี้พระเอกก็ทำตัวแปลกขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่นางเอกมาที่นี่ จียองร้องไห้และบอกว่าเธอคงจะชอบพระเอกเข้าให้แล้ว ซองมินได้ยินก็เจ็บจี๊ดในหัวใจ คิมบอมกับแจฮุนได้กระเป๋าคืนมาแล้ว ขณะกำลังเดินกลับก็สารภาพว่าชอบคิมบอม เพราะเธอคือคนแรกที่คุยกับเขาในวิชาภาษาอังกฤษ เขาอ่านภาษาบทเรียนตามสำเนียงแท้ แต่กลับโดนเพื่อนล้อว่ากระแดะม้วนลิ้น เลยคิดว่าไม่ว่าอเมริกาหรือเกาหลีก็ไม่ต่างกัน ดังนั้นช่วงพักจึงเอาแต่ฟังเพลง เพราะอยากหนีจากโลกใบนี้ วันนั้นคิมบอมเอาหูฟังไปใส่ แล้วบอกว่าเขาเอาแต่ฟังเพลงแบบนี้นี่เอง แม้คิมบอมจะจำเรื่องนี้ไม่ได้ แต่เขาจำได้เป็นอย่างดีนางเอกรู้สึกสบายใจตอนที่อยู่กับพระเอก แม้ไม่ได้พูดอะไร ส่วนพระเอกรู้สึกตรงกันข้าม เพราะตนจะพูดมากเป็นพิเศษเมื่ออยู่กับเธอ นางเอกโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเธอลาออกจากงานแล้วมาอยู่ที่นี่ เลือกสโมสรบิลเลียดเป็นที่อาศัย และได้พบพระเอก ทำให้เขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ พระเอกบอกตั้งแต่เธอมาอยู่อันกก และทุกวันที่ได้อยู่กับเธอนั้นเขามีความสุขมากจู่ๆฝนตก แฮจุนจะรีบวิ่ง แต่คิมบอมบอกให้เดินไปดีกว่า แล้วบอกว่าจริงๆแล้วเธอจำเหตุการณ์วันแรกที่คุยกับแจฮุนได้ แจฮุนดีใจจึงดึงคิมบอมมาจูบ ซองมินเรียกแท็กซี่ให้จียองนั่งกลับบ้าน จียองเห็นฝนตกหนัก จึงบอกให้เขานั่งไปกับเธอด้วย แต่ซองมินรีบปิดประตู บอกให้คนขับไปส่งเธอคนเดียว ฝนตกแล้วนางเอกบอกว่าตอนเด็กชอบเดินตากฝน เธอบอกพระเอกว่าการที่เขาได้ไปโซลถือเป็นโอกาสที่ดี พระเอกเข้าใจว่าเธอต้องการให้เขาไปโซล นางเอกรับคำแล้วหันหน้ากลับไปร้องไห้ พระเอกวิ่งออกมาตากฝนอีกคน บอกว่าตอนเด็กๆเวลาฝนตกก็ไม่เคยกางร่มเหมือนกัน พระเอกออกวิ่งในตอนเช้าไม่เห็นนางเอกออกมาวิ่งก็ชะเง้อมองหาแจฮุนใส่ชุดมาสคอตร้องขายกุ้งทำงานพิเศษแทนคิมบม นางเอกชมว่าเขาขายของเก่ง แล้วหันไปแซวว่าคิมบมจะถูกแย่งงานแล้ว คุณย่าคิมบมโทรมาขอให้เธออ่านจดหมายของพ่อคิมบมให้ฟัง เขาเสียใจที่ทำตัวเหลวไหล ทำให้แม่ที่อายุมากเป็นห่วง ย่าขอให้ลูกชายแข็งแรงก็พอ และคิดอยากจะเรียนเขียนอ่าน เพื่อตอบจดหมายลูกชายว่าเธอสบายดี แจฮุนเห็นว่างานพิเศษของคิมบมลำบากมาก ทำไปคงได้เงินไม่เท่าไหร่ คิมบมไม่พอใจที่แจฮุนดูถูกเงิน เขาเห็นเธอโกรธก็รีบตบปากตัวเอง คิมบมเห็นแจฮุนกลัวเธอโกรธก็รู้สึกพอใจ แล้วร้องว่าอยากไปเที่ยวอีกจัง แจฮุนก็อยากไปด้วย แถมยิ้มมีเลสไนและจับมือเธอ บอกจะถอยตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว คิมบมรู้สึกอายจึงรีบลุกหนี พระเอกเห็นนางเอกมาที่ห้องสมุด ก็ถามว่าทำไมไม่เห็นออกไปวิ่งตอนเช้า นางเอกแก้ตัวว่าเพราะรองเท้าผ้าใบขาด คงไปวิ่งไม่ได้สักพัก พระเอกบอกจะไปโซล เจ้าหน้าที่ห้องสมุดคนใหม่ขอให้พระเอกพาไปโกดัง เขาจึงขอให้นางเอกรอที่นี่สักพัก จียองขอบคุณนางเอกที่ช่วยพูดให้พระเอกยอมไปโซล พระเอกกลับมาอีกครั้งไม่พบนางเอก จึงลองกะขนาดเท้าของเธอกับแผ่นไม้ที่พื้น นางเอกรู้สึกว้าวุ่นไม่มีอะไรทำจึงไปขัดห้องน้ำ ส่วนซองมินที่อกหักจากเมื่อวานก็แบกหุ่นทรายมาซ้อมมวยปล้ำอยู่ริมหาด จียองโทรหาซองมินจะถามขนาดเสื้อของจูนแต่เขาไม่รับสาย ขณะเดียวกันก็เห็นพระเอกมาซื้อรองเท้าผ้าใบให้นางเอก นางเอกรู้สึกว่าเวลาเกลียดใครแล้วก็จบลงไปง่ายดาย แต่การชอบใครพอชอบไปเรื่อยๆก็รู้สึกเศร้า ทุกวันนี้คนที่เหยียบย่ำหัวใจของเธอ ก็คือคนที่เธอรักสุดหัวใจทั้งนั้น ระดับความเจ็บปวดก็เท่าๆกับความรักที่เธอมีให้ ตอนนี้เธอจึงกลัวที่จะชอบใครสักคน เพราะไม่อยากพบกับความเจ็บปวดอีกแล้วดราม่าอยู่ครึ่งค่อนวัน สุดท้ายนางเอกตัดสินใจวิ่งไปเคาะประตูหน้าบ้านพระเอก เขากลับมาพอดีก็แปลกใจที่เห็นเธอที่นี่ นางเอกมาอวยพรให้เขาไปโซลและกลับมาอย่างปลอดภัย พระเอกยิ้มนุบนิบแล้วบอกว่าจะกลับมาโดยสวัสดิภาพ นางเอกบอกเธอยังไม่ได้ยกเลิกตั๋วหนังที่จองไว้อย่างเขินๆ พระเอกส่งรองเท้าใหม่ให้เธอ แต่พอมองไปเห็นนางเอกใส่รองเท้าผ้าใบอยู่ ก็บอกให้นางเอกวิ่งแทนตนเป็น2เท่าเลย นางเอกมาห้องสมุดหามุมในสุด ที่พระเอกบอกว่าเป็นที่นั่งโปรดของเขา ฝ่ายพระเอกมาที่มหาวิทยาลัย เข้าร่วมการสอบสวนกับอาจารย์ แจฮุนมาหาคิมบม ระหว่างเดินกลับ มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับมาก่อกวน แจฮุนวิ่งเข้ามาขวางไว้ พอเปิดหมวกกันน็อกกลายเป็นเพื่อนสนิทของคิมบมที่ไม่ได้เจอกันมานาน แจฮุนรู้สึกหึงที่จู่ๆเขาก็มากอดเธอ จึงแนะนำตัวเองว่าเป็นแฟนคิมบม นางเอกกลับมาบ้านได้ยินเสียงดังบนดาดฟ้า พอขึ้นไปดูก็เห็นกุนโฮกำลังเขียนข้อความจึงใช้โทรศัพท์แอบถ่าย แต่โดนเขาจับได้จึงตกบันไดลงมา แล้ว EP ที่ 8 ก็จบลง ติดตาม Summer Strike EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ